สวัสดีค่ะก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับมะพร้าวนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม ลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำที่หวานหอมชื่นใจเลย ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ต้องชอบทานน้ำมะพร้าวกันอยู่แล้วนะคะ สมพรเองก็ยังชอบทานเลยนะคะ ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของน้ำมะพร้าวนะคะ ก็มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็เป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาตินะคะ จนได้ชื่อว่าน้ำเกลือแร่จากธรรมชาตินะคะ เพราะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีวิตามินต่างๆมากมายนะคะ มีทั้งวิตามินได้แก่วิตามิน B3 B17 B2 B1 B6 นี่เลย เราดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋านะคะ ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เราก็มาดูประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของน้ำมะพร้าวกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อดีมากๆเลย ก็ยังช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์นะคะ การดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันนะคะ ก็จะช่วยชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์นะคะ เพราะในน้ำมะพร้าวนะคะ มีเอสโตรเจนมะพร้าวนะคะ ที่คนไทยเรียกกันว่าฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ซึ่งก็มีผลช่วยชะลอการเกิดโรคความจำเสื่อมของสตรีวัยทองนะคะ ก็จะดีมากๆเลย แล้วก็ยังช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ด้วย การดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดีนะคะ จึงทำให้ดีต่อหัวใจและหลอดเลือด อีกทั้งยังช่วยป้องกันการก่อตัวของลิ่มเลือดนะคะ ก็จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจวาย แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองได้นะคะ การดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ก็ยังช่วยลดความดันโลหิตสูง แก้อาการเมาค้าง ช่วยสมานแผลนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ ยังช่วยสมานแผลให้หายเร็วขึ้นด้วยนะคะ จึงมีประโยชน์กับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ที่ต้องการผ่าตัดก็จะทำให้แผลแห้งเร็วขึ้น แล้วก็ไม่เกิดรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงผิวพรรณหากดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นประจำก็จะทำให้ผิวขาวใสเปล่งปลั่งนะคะ เพราะในน้ำมะพร้าวนะคะ มีเอสโตรเจนที่มีส่วนสำคัญต่อร่างกายนะคะ ก็จะทำให้ผิวเกิดความยืดหยุ่นกระชับ อีกทั้งยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย นี่เลยสรรพคุณของมะพร้าวนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบนะคะ และนอกจากนี้นะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ ก็มีไขมันอิ่มตัวที่มีคุณสมบัติละลายน้ำจึงช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมของเซลล์นะคะ ในระบบทางเดินอาหารได้ดีขึ้น ก็จะทำให้บำรุงกระดูกได้อย่างเต็มที่นะคะ อีกทั้งหากดื่มน้ำมะพร้าวก็อ่อนเป็นประจำนะคะ ก็ยังช่วยป้องกันโรคภาวะกระดูกพรุนได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสรรพคุณดีๆของมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เชื่อกันว่า บ้านใครนะคะปลูกมะพร้าวไว้บริเวณบ้านนะคะ ก็จะทำให้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แล้วก็มีความเชื่อทางศาสนานะคะ จะมีความเชื่อเครื่องสังเวยนะคะ ส่วนมากที่เราเห็นก็จะมี มะพร้าวอ่อนนะคะ เอามาไหว้เจ้าไหว้พระนะคะ ก็เพราะเชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ การดื่มน้ำมะพร้าวก็เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้นะคะ น้ำมะพร้าว ก็ยังมีประโยชน์กับคนท้องนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าคนท้องนะคะ ดื่มน้ำมะพร้าวก็จะทำให้ลูกที่คลอดออกมามีผิวขาว ผิวเกลี้ยง แล้วก็ช่วยล้างไขมันตามตัวของเด็กนะคะ ความจริงก็คือในน้ำมะพร้าวนะคะ มีสารอาหารหลากหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีกรดไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เมื่อดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ก็จะทำให้สร้างไข่ที่ตัวเด็กนะคะ มีสีค่อนข้างขาว เลยดูว่าเด็กตัวสะอาดนะคะ เพราะตามธรรมชาตินะคะ เด็กทุกคนก็ต้องมีไขมัน ห่อหุ้มตัวอยู่แล้วนะคะ ก็ยังช่วยให้เด็กคลอดง่ายขึ้นด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการนำน้ำมะพร้าวนะคะ ไปล้างหน้าศพได้อีกด้วยนะคะ ตามที่เราเห็นกันมาแล้วก็สืบทอดกันมานะคะ เราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเขาเอาไปทำแบบนี้ทำไมเพราะอะไรนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าน้ำมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ทำให้ผู้ตายเกิดความผ่องใส สงบจิตใจลงได้นะคะ แล้วก็เดินทางไปยังภพภูมิหน้าได้อย่างเป็นสุขนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์แล้วก็สรรพคุณดีๆ สาระดีๆ ความรู้ดีๆ ที่สมพรนำมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปหน้านะคะ สมพรจะมีสมุนไพรอะไร มีผลไม้ชนิดไหนมา ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สมพรต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs>